ปัจจุบันนะคะกระแสของไทยและกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงมากๆนะคะในเรื่องของซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่เกิดขึ้น และเหตุการณ์ที่คนไทยเนี่ยไม่สามารถนำกีฬามวยเนี่ยเข้าไปแข่งในกีฬาซีเกมได้ค่ะ เพราะว่าทางฝั่งของกัมพูชานั้นบอกว่าจะต้องใช้ชื่อกุนขแมร์เท่านั้นนะคะ และด้วยเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ก็เลยทำให้เชื่อมโยงไปในเรื่องของวัฒนธรรมหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนครวัดเองนะคะ ก็ยังโดนเชื่อมโยงไปเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนครวัดเป็นใครที่สร้างกันแน่ ไทยหรือทางฝั่งของกัมพูชาหรือว่าเขมรนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าทางฝั่งของนครวัดนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เป็นมรดกโลกของฝั่งกัมพูชา และเขาก็บอกว่าทางนครวัดเนี่ยคนที่สร้างนั่นก็คือขอม แล้วทุกคนรู้หรือไม่ว่าขอมเนี่ยเป็นใคร ขอมถ้าไม่ใช่เขมรแล้วเนี่ยเป็นใครกันแน่ ในคลิปนี้ครูอ้อนจะมาพูดให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเนื้อหาสาระดี เข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากช่องของครูอ้อนนะคะ รบกวนกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงเรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับขอมนั้นนะคะ บางคนคิดว่าเป็นเขมร และบางคนก็คิดว่าเป็นคนไทยโบราณนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะครูอ้อนจะหยิบยกในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ของนักประวัติศาสตร์นะคะสองท่านด้วยกันค่ะ ที่จะหยิบยกมาพูดกันนะคะ นั่นก็คือของคุณจิตต์ภูมิศักดิ์และก็ของอาจารย์มิกกี้ฮาร์ทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนักประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญนะคะของไทยแล้วก็พม่านั่นเองค่ะ ซึ่งบอกได้เลยว่าสองท่านนี้มีความเห็นคล้ายคลึงกันมากๆนะคะคำว่าขอมไม่ใช่เขมร และคนเขมรเนี่ยก็ไม่มีคำว่าขอมในพจนานุกรม และเขาก็ไม่รู้จักคำว่าขอมด้วยค่ะ มิกกี้ฮาร์ทนะคะ นักประวัติศาสตร์อิสระชาวเมียนมานะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลายอย่างในวงการประวัติศาสตร์และโบราณคดี เขาบอกว่าขอมเนี่ยก็คือคนไทยโบราณนะคะ ไม่ใช่เขมรค่ะ แต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าขอมเนี่ยคือคนเขมร แต่การค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และหลักฐานทั้งหมดที่เขาหามาได้เนี่ยกลับไม่ได้ชี้ชัดไปที่เขมรเลยค่ะ เขาบอกว่าเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสิบนะคะ เขาได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยขอมก็คือคนไทยไม่ใช่คนเขมร อย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะ ในสมัยของพระเจ้าอนิรุทธแห่งพุกามนะคะ ได้บันทึกไว้ว่ากองทัพเขมรยกมาตีหงสาวดี พระเจ้านิรุทธเนี่ยจึงได้ส่งกองทัพพุกามไปช่วย แล้วได้บันทึกหลักฐานชัดว่าขอมเนี่ยก็คือคนไทยนั่นเองค่ะ ดังนั้นขอมแปลว่าอะไร ท่านจึงได้ไปศึกษากับคนไตนะคะ ที่อยู่ทางชายฝั่งทางตอนใต้ของทะเลนะคะ นั่นก็คือพวกรัฐฉาน พวกสิบสองปันนา พวกไทยใหญ่นะคะ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ ถ้าพูดถึงว่าคำว่าขอมเนี่ยจะออกเสียงเป็นภาษาไทยเลยนะคะ และที่นั่นก็บอกได้เลยว่าแปลว่าขอม ซึ่งจะมีตัวรอเรือเนี่ยควบกล้ำเข้าไปในคำนี้ด้วยค่ะ การบันทึกจากพม่าและก็ภาษาศาสตร์นะคะ เขาบอกว่าขอมเนี่ยยังไงก็เป็นคนไทยโบราณนะคะ เพราะว่าจากภาพแกะสลักนะคะ หรือว่าภาพของเสียมกุกที่อยู่ที่นครวัดนะคะ ก็เห็นเป็นขบวนแห่ของชาวสยามนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าณตอนนั้นเกิดขึ้นนะคะ ชาวสยามเนี่ยอพยพเข้ามานะคะ และเกิดขึ้นในราวๆปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ ก่อนที่จะเกิดกรุงสุโขทัยนะคะ ประมาณก่อนหน้านั้นก็คือก่อนหน้า หนึ่งร้อย ปีนั่นเองค่ะ อาจารย์มิกกี้ฮาร์ทให้เหตุผลว่าที่ขอมหมายถึงคนไทยโบราณ ก็เขาบอกว่าที่ประเทศเมียนมาเนี่ยพบจารึกโบราณที่เก่าแก่กว่าสุโขทัย เป็นอักษรขอมค่ะ แต่อ่านออกเสียงมาเป็นภาษาไทย ก็มีคนสงสัยนะคะว่าแล้วคำว่าเขมรหลักคืออะไร คำว่าเขมรหมายถึงเป็นกลุ่มชนหนึ่งในหลายๆกลุ่มที่ปรากฏในศิลาจารึกโบราณตั้งแต่เมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วนะคะ โดยปรากฏครั้งแรกใน เค เอ หกสี่ ว่ากยุหโนกเมนะคะ แปลว่าข้าทาสชาวเขมร และต่อมาเมื่อประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าปีก่อน คำว่ากะเมนจึงเปลี่ยนเป็นเขมร ปรากฏชัดเจนในจารึกของซับบะนั่นเองค่ะ สำหรับจิตต์ภูมิศักดิ์นะคะ ได้เปรียบเทียบคำว่ากล่อม กรอม และก็กะหล่อม เป็นคำพูดในอดีตนะ ซึ่งคำนี้ก็คือคำว่าขอมในปัจจุบันนั่นเอง โดยเขาได้อ้างว่าจากตำนานเมืองสุวรรณโคมคำ และก็สิงหนวัตกุมารนะคะ เพราะในตำนานดังกล่าวนี้ได้เอ่ยชื่อคนกลุ่มหนึ่ง ที่เคยครองดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนนะคะ มาก่อนที่ชาวไทยจะอพยพเข้ามา โดยจิตต์ภูมิศักดิ์ก็ได้เปรียบเทียบคำเหล่านี้ในด้านของการออกเสียง ซึ่งพบว่าคำนี้นะคะ ก็แปลเป็นคำในปัจจุบันก็คือขอมในปัจจุบันนั่นเองค่ะ โดยจิตต์ภูมิศักดิ์นะคะ ได้เปรียบเทียบคำเหล่านี้ในเรื่องของการออกเสียง และทางนิรุตติศาสตร์นะคะ ก็ให้ความเห็นว่าคำดังกล่าวเนี้ยตรงกับคำว่าขอมนั่นเองค่ะ จิตต์ภูมิศักดิ์นะคะ ศึกษาเมืองสุวรรณโคมคำและตำนานสิงหนวัตนะคะ เชื่อว่าเมืองสุวรรณโคมคำเนี่ยอยู่บนเกาะใหญ่ค่ะ ลุ่มแม่น้ำโขง ชิดไปทางฝั่งประเทศลาวนะคะ ก็คืออยู่ที่ บ้านดอนมูลนะคะ ปากแม่น้ำกกไปทางใต้เล็กน้อยนะคะ ตรงข้ามกับบ้านสวนดอกอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายในปัจจุบันค่ะ ซึ่งกระแสแรกๆของขอมนะคะ จึงมาจากตำนานของบ้านสวนดอกอำเภอเชียงแสนนั่นเองค่ะ และอีกทั้งคุณจิตต์ภูมิศักดิ์นี้นะคะ ยังพบหลักฐานว่าปัจจุบันนี้คำว่ากรอมและกะหล่อมเนี่ยคนทางลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนใช้เรียกคนไทยหรือว่าชาวสยามที่อยู่ทางใต้นั่นเองค่ะ จิตต์ภูมิศักดิ์นะคะก็ไม่หยุดที่จะค้นคว้า เขาเจาะลึกไปถึงบ้านเมืองและก็ถิ่นฐานของคนที่เรียกว่ากรอมนะคะ หรือขอมที่เขาตีความจากข้อมูลและก็เอกสารต่างๆ ที่เขานำข้อมูลเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็สรุปให้เห็นว่าพวกกรอมหรือขอมเนี่ย นะคะมีกระจายอยู่ตั้งแต่ปากแม่น้ำโขงรวมไปถึงจีนในเรื่องของมณฑลยูนนานของประเทศจีนด้วย ในเมืองโพธิสารหลวงนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างนั้น ก็คือพวกฮูหนานนะคะ ที่เขาบอกว่ามีกล่าวถึงเรื่องนี้อยู่ในจดหมายเหตุของจีน ในตำนานไทยเนี่ยเรียกพวกกรอมหรือว่าขอม ซึ่งพวกนี้เขาเรียกกันว่าพวกผีเสื้อค่ะ ส่วนในยุคหลังก็คือเมืองอินทปัตนั้นนะคะ ตรงกับพวกเจิ้นลา เป็นยุคที่มีความขัดแย้งกันนะคะทำให้พวกกรอมหรือว่าขอมเนี่ย ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นคนพื้นเมืองในแถบนั้นนะคะ บางกลุ่มเนี่ยต้องอพยพจากลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างนะขึ้นมายังแม่น้ำโขงตอนบน พวกที่อพยพมาทางเหนือนั้นนะคะ ได้สร้างเมืองสุวรรณคมคำขึ้นที่เกาะใหญ่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ทางฝั่งของประเทศลาว ซึ่งอยู่เยื้องกับปากแม่น้ำกกในประเทศไทย นั่นก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของขอมในสยามหรือว่าไทยในเวลาต่อๆมาค่ะ ส่วนพวกที่มีอำนาจอยู่ในฝั่งแม่น้ำโขงตอนใต้นั้นนะคะ ในตำนานไทยเรียกว่าพวกนาค พวกนี้นะคะเป็นสายบรรพบุรุษโดยตรงของกลุ่มชนที่เรียกว่าชาวเขมร ในสมัยหลังๆลงมานะคะ ตามหลักฐานจารึกแล้วก็ในเรื่องของโบราณคดีของลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเดิมตั้งบ้านเมืองอยู่ที่เมืองจำปาสักนะคะในเขตประเทศลาว ตรงนี้คุณจิตต์ภูมิศักดิ์นะคะก็แยกระหว่างพวกขอมกับพวกเขมรเนี่ยออกจากกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ อีกอย่างด้วยหลักฐานของกรอมหรือว่าขอมเนี่ย ตามการตีความตรงเนี้ยนะคุณจิตมองกว้างออกไปอีกนะคะว่าพวกกรอมหรือว่าขอมนั้นน่ะไม่ได้อยู่เฉพาะในเขตลุ่มแม่น้ำโขงเท่านั้น ยังมีกระจายอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาของเราด้วยค่ะ จุดนี้เองนะคะทำให้คุณจิตหันมาค้นคว้าเรื่องราวในตำนานจากศิลาจารึกและก็หลักฐานทางโบราณคดีในเขตภาคกลางเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องนี้คุณจิตต์ภูมิศักดิ์เนี่ยสนใจคำว่ากัมโพชนะคะเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งท่านบอกว่าคำว่ากัมโพชเนี่ยไม่ได้หมายถึงกัมพูชาอย่างที่นักปราชญ์ส่วนใหญ่เขาเห็นพ้องต้องกันนะคะว่าคำว่ากัมโพชเนี่ยหมายถึงกัมพูชาหรือว่าเขมรจากนครธม แต่คุณจิตบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยกัมโพชนะคะก็คือขอมไม่ใช่พวกเดียวกันกับพวกเขมรทางเมืองนครธม เพราะว่ามีหลักฐานให้เห็นว่าคำที่เกี่ยวกับบรรดาศักดิ์ของชนในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เช่นพวกออกพระออกยานั้นนะคะ ไม่เคยพบในจารึกเขมรสมัยนครหลวงเลย นั่นก็หมายถึงว่าคำว่ากัมโพชเนี่ยตามความคิดของอาจิตต์ภูมิศักดิ์เนี่ยบอกว่าไม่ใช่กัมพูชาหรือเขมรนะคะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกันเลย เพราะในหลักฐานไม่ได้บอกชี้ชัดนะคะว่ากัมโพชคือกัมพูชาค่ะ
ซึ่งทั้งหมดที่ครูอ้อนนำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอมคือใคร บางกลุ่มบอกว่าเป็นเขมร บางกลุ่มบอกว่าเป็นคนไทย ซึ่งข้อมูลที่ครูอ้อนหยิบยกมาก็แค่นักประวัติศาสตร์สองท่านเท่านั้นนะคะ ยังมีประวัติศาสตร์ณปัจจุบันหลายคนเลยค่ะ ที่เห็นแย้งกันนะคะ แต่ครูอ้อนเนี่ยเวลาไปนครวัดนครธมก็เห็นภาพแกะสลักที่เขาบอกว่าเป็นของคนไทยนะคะ ว่าคนเนี้ยภาพเนี้ยคือภาพของคนไทย แต่เรามาอ่านข้อมูลหลายๆด้าน แล้วทำไมเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคือคนเขมรนะคะ เราก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงนะคะคลิปนี้อาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แต่ครูอ้อนก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ครูอ้อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ